ครับ เซียนพระนะครับแล้วก็ได้มอบมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวพันล้านด้วยนะครับจะเป็นเนื้อผงนะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อเอ่อพ่อปานแต่ออกวันพุธสลอนะครับหมดเลย นะครับเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้แล้วก็ผมไปเช่าบ้านนี้มาเยอะนะครับแล้วก็จะมีมวลสาร สมเด็จผมไปไว้ไหนเนี่ย นี่อะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับมวลสารตัวห่วงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ อันนี้นี่นี่แม่พิมพ์ตัวบล็อกเราอยู่นี่ อ่านี่นี่ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะด้วย นะครับ นี่ก็จะเป็นสม ที่วัดปากน้ำองค์วันนั้นนะที่ผมเช่ามาหกเจ็ดหมื่นนะฮะแล้วแกะมาไม่ได้แตกหมดฮะ <laughs> แตกหมดแล้วก็จะมาเป็นมวลสารในวันนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่บุญ เป็นหลวงปู่บุญหลังพระปิดตานะครับ ก็นี่จะเป็นอะไรบ้างเนี่ยสมเด็จสามปื้ม สามปื้มครับแล้วก็พระอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะเป็นชิ้นสมเด็จบางขุนพรหม เฉพาะมวลสารนี้ก็เกือบล้านแล้วฮะ แบบนี้ครับก็หลวงปู่โต๊ะ ครับ นี่หลวงปู่โต๊ะองค์นี้ แตกด้วยนะ มีตะกรุดสามดอกด้วย ไม่รู้ว่าตอนหลอมแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ดีครับพี่สวัสดีครับ นี่เต็มเลยในนี้ครับมวลสารอารมณ์พ่อกันอยู่ไหนนะ อ้าวนี่ไม่ใช่นี่รูปแบบของเหรียญนะครับอ้าวเหรียญพ่อกันมันอยู่ไหนในนี้เหรอ
ครับตอนนี้หลวงปู่ประเสริฐจะเดินทางกลับ
เทียบเลยในนี้
ไปวัดดุงนะฮะ
อยู่ในนี้แน่นอนเดี๋ยวเราจับเรียงมาให้เห็นชัดเจนนะครับ
ทำหน้าที่ไว้หน้าที่หนึ่งเป็นเจ้าวาดวัดดุง
เทียบเลย
หลวงปู่จือ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงข้างในฮะในขั้นตอนการหลอมชนวนมวลสารนะครับ
เอานั่งลงเลยเดี๋ยวเรา ถวาย นำนำปัจจัยนะครับเพื่อเป็นรุ่นเจ้าสัวนะครับ เจ้าสัวพันล้านนะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่เราจะออกเดือนไหนนะบอย
เอ่อน่าจะตุลาครับ
เดือนประมาณเดือนตุลารอติดตามผลงานของบอยท่าพระจันทร์นะครับเป็นเหรียญที่สวยอ่ะมาจับพร้อมกันอนุโมทนากูไม่จับตามตั้งเลย นี่กูเนี่ยเป็นคนจับ <laughs> ครับ อนุโมทนานะครับทุกคนนะครับนี่คือเงินห้าล้านบาทซึ่งเจ้าสัวพันล้านถวายให้แก่หลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะเพื่อทำประโยชน์นะครับแก่วัดเขาตะเงาะครับรับรู้นะครับ ขออนุโมทนากันที ครับเดี๋ยวเราไปทำพิธีทีมวลสารเลยเดี๋ยวนิมนต์หลวงปู่ไปเลยไหม บอยอ่ะไป
คมอยู่แล้ว
อ้าวโอเค พร้อมนะ
นี้เตรียมมวลสารไว้หลอมนะครับเดี๋ยวรอคุณบอยถ่ายรูปกับ
พร้อมยังพร้อมยัง ไอ้
เอฟ ซี แป๊บหนึ่ง
ไอ้ วัด กราบเรียนเชิญนะครับ พ่อครูนะครับเชิญเริ่มทำพิธีก็ได้ หรือเดี๋ยวจะให้หลวงปู่นั่นเลยไหม โยมสายสิญจน์มาก็ได้
แล้วเดี๋ยวไปลอง แต่คนอื่นเนอะ
พลังพลัง พลัง
อันนี้แหละ
แรงกระโดดเลย
อันนี้ อ่าใช่ อันนี้เป็น
เป็นไข่
เป็นบอย
อ๋อได้ครับ
หน่อย
ได้ครับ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 
เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นพระแท้ๆทั้งหมด
โอเค มาแล้วกำลังทำพิธี
อันนี้เป็นเหรียญลายทอง
อันนี้ปนได้
ได้
อันนี้ต้องแยก
ใส่ไปก่อน ใส่อย่างนี้นะ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่กันกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดเนาะ
ใช่ครับเอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดแล้วก็หลวงพ่อกันวัดพระญาติองค์แรก
นี่ครับเป็นมงคลแล้วก็เป็นสิริมงคลแก่รุ่นเจ้าสัวพันล้าน
เดี๋ยวพี่ไปนะครับ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเพิ่งไปนะครับขอขอ
เดี๋ยว อาทิพาสโอเค นี่เป็นเป็นห่วงนะครับเหรียญที่บอย
ไม่รู้ใส่ได้ไหม
ซื้อมานะแล้วก็มีคนที่เก็บไว้นะเป็นเหรียญห่วงแท้ๆเหรียญโบราณนะครับเหรียญเกจิ
ใส่ได้
นะ นี่เป็นเหรียญ ห่วงนี้สุดยอดเลยนี่
ได้ครับเยอะแยะไปหมดเลยครับหลายคณาจารย์มาก
อ่าอันนี้ไม่มีผิดหวังเจ้าสัว ตามก่อน ใช้งานกูคุ้มเลยนะ ทำบุญครับทำบุญ
ต่อตามต่อ
อันนี้เป็นการผูกสมเด็จนะครับสมเด็จเอาไว้อุดหลังเหรียญนะครับ
จะได้สมเด็จสิ
โดยพี่ป๋องสุพรรณนะครับจะสร้างโดยพี่บอยตำสัน
เอานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเขาจะเอาไปตำให้ที ไม่กล้าตำไม่ใช้ไปตำ หูอื้อเลยเนี่ยของแรงจริงเลย
เดี๋ยวผมตามอีกหน่อยแล้วกัน
อ่า อ่า
เดี๋ยวผมครับ เข้ากล้องเลย อันนี้คือเบื้องต้นของเขาตามมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตามอีกให้ละเอียดมากกว่านี้ เพื่อเป็นชนวนในการ บรรจุในเหรียญที่ผมสร้างเนี่ยจะมีแบบพลาสติกด้วยนะครับก็เป็นชุดมวลสารลุ้นอยู่ในชุด สี่ร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมไม่เคยตามครั้งแรกในชีวิตนะครับ
สองสามสองสาม
เหรียญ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  เหรียญเหรียญอุ่นนะฮะอุ่นผสมมวลสาร ตามให้ตามให้แตก ตามให้แตก
เอาไว้มุมไว้มุม
ก็วันนี้นะครับผมได้มาพีมวลสารนะครับที่วัดหลวงปู่จือนะครับวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับชัยภูมินะครับ แล้วก็หลังจากที่พีมวลสารเสร็จนะครับ แล้วก็นำตั้งใจที่จะมอบเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับ ไว้ที่วัดเขาตะเงาะแห่งนี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆสาธุ เพื่อนๆที่ชอบทำบุญนะครับ หรืออยากจะสะสมเหรียญนะครับ มาทำบุญได้ที่วัดเขาตะเงาะแห่งนี้นะครับ ก็จะไม่เกี่ยวกับชุดที่ทำเอ่อที่จำทำจับจองนะครับ ในชุดลุ้นรังลุ้นนะครับก็นี่จะ
เนื้อเนื้อเนื้อทองแดงจะมีเฉพาะที่ห้องกองบุญนี้เท่านั้น
ใช่ฮะโอเคเนื้อทองแดงจะมีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับ ก็หากว่าใครสนใจหรืออยากจะร่วมทำบุญก็มาที่วัดได้เลยโดยตรงครับ ผมก็จะมอบเหรียญให้ประมาณหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับ
สาธุ
สวยงาม โอเค
ใส่ไปหาใส่ไปหาเด็กใช่ไหมเอาไปให้เด็กใช่ไหม ไงเดี๋ยวไปให้คนนี้หา